สวัสดีค่ะจ๊ะจ๋าช้างแทรกเตอร์ค่ะ รถคีบคันนี้นะคะ เสร็จแล้วก็พร้อมส่งให้กับลูกค้ากันเลยค่ะ ลูกค้าออเดอร์เป็นรถคีบตู้แอร์ เครื่องยนต์รถไถฟอร์ดและเป็นระบบเกียร์ torque นะคะ พวงมาลัยโรเตอร์กับคันหน้าสิบล้อค่ะ จัดให้สวยๆกันไปเลยค่ะ และลูกค้าอยากได้แบบไหนแจ้งมาได้เลยนะคะ อยากติดตู้แอร์ อยากติดเครื่องเสียง และไฟส่องสว่างระดับ แอล อี ดี มองร้อยเมตรก็ยังเห็นชัดค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องระบบคุณภาพหมดกังวลหายห่วง ใช้กันยาวๆไม่ต้องจอดบ่อยค่ะ เพราะเฮียช้างของเราคุมเองทุกระบบ ขนาดโครงสร้างแข็งแรง และอะไหล่ยังพร้อมส่งไม่ต้อง pre-order ค่ะ ยืนหนึ่ง สิบหก ปีซ้อนกับช้างแทรกเตอร์ รถคีบในตำนาน รถคีบที่ลูกค้าเรียกร้องค่ะ เข้ามาดูสินค้าได้ที่บริษัทช้างแทรกเตอร์จำกัด สองศูนย์เก้า หมู่ เก้า ตำบลจระเข้สามพัน อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง ห้า ศูนย์ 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 สี่ ห้า จ๊ะจ๋าค่ะ